ก็จะขึ้นสะดวกสบาย
ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
ตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนเช้าเนาะตะกี้ตะเวนกำลังขึ้น อ่ามี เบื้องนี้ตะเวนตกพี่น้อง สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขทุกคน หลังจากไว้ลงคลิปสองมื้อพี่น้องเอ้ยค่าน้ำไห้น้ำหน้าลายเนาะ หน้าทุ่งนั่นก็แล้วแล้วพี่น้องแล้วตะขาวยืนเนาะ ย่างตะขาวลมบัดนี้เฮาก็กลับมา ตัดขาวหน้าทุ่งนี่พี่น้อง สิมาเว้าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนาะ พี่น้องเอ้ยของสัตว์เลี้ยงสัตว์หยังเนี่ยเป็ดไก่ก็เสียอีกแล้วพี่น้องเสียของบ้านนี่เนาะ จักเป็นผู้ใดมาลักก็ได้ถามมาลักเอาแต่เป็ดเอาไก่อันนี้เนาะ เพราะว่าของเข้ามาใช่แล้วของไก่เนาะเฮาก็ฆ่า ฆ่า เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเป็ดเฮาค้างไหมน้องนะพี่น้องมันหลากหลายจังไดมาได้ว่ามันเอาทุนยิงเอาว่าเราเป็นจังได สองสี่หกแปดสิบ เก้าตัว เป็ดสิบสามสิบสี่ตัวเดือเป็ดสิบเอ็ดตัวพี่น้องเอ้ย สุจิรักเอาตัวตัวตัวใหญ่ใหญ่เนาะ ก็ได้นายนะพวกขี้รักเด้อบ่หาบ่สางบ่เลี้ยงบ่เกลืออีหยังเด้อว่าแท้สังขาตะลักเอาแตะของหมู่เนาะพี่น้องเอ้ยจังเป็นไผ อยากเห็นเด้ว่าสกลอยากเห็นมันได้สิจับให้มันอีกจักหาโตนี่ ให้มันไปเอาไปใบกินจักสองเดือนจึงมาดักใหม่ จะเป็นผู้เป็นผู้เป็นตะเดือใจพี่น้อง ผู้เฮาเลี้ยงเฮายังบ่ทันได้กินนี่ยังนะเพิ่นมาดักเอา โอ้โห บ่สกลว่าโอ้ยสิเฮ็ดคักๆแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่เนาะ ข้าวก็บ่เป็นราคาแล้วคมกะเพนก็ขึ้นอยู่เบือบเบือบขึ้นแต่ละมื้อราคากะเพก็ได้ บ่สกลว่า เกี่ยวข้าวแล้วพุ่นเนี่ยขายข้าวขายน้ำสิซื้อกล่องมาติดให้มันแล้วมันทั่วเนาะ พอได้เห็นว่าเขามาลักมาหยัง ถึงถึงเขาบ่เขามาลักก็เฮาอุ่นใจนะเฮาเฮาได้มีกล่องนะ สิติดกล้องวงจรแบบของบาลอนอยู่หน้าเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ราคาล้านปลายสองล้านบ่เท่าไหร่เพิ่นซื้อบ่ฮู้เพิ่นซื้อพันห้าเออ สองพันห้าเพิ่นซื้อ ประมาณล้านปลายน้อยหนึ่งล้านสองล้านสามนี่แหละ บ่าวสกลเฮ็ดมันก็คักโลดเนาะ จังว่า ก็นั่นน่ะเป็ดเฮาเลี้ยงไว้นี่นะในน้องนี่อา อาศัยบ่อยากเอาขึ้นไปใส่คอกอยู่เทิงมาจับง่ายบัดคนมาก็ลอยลงน้ำนะสุดสิ สมาปีเอาเข้ามาแหน่บ่มีไฟมาเผามาอย่างนอกกลางคืนพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวตัดข่าวกันพี่น้อง ถ้าตัดก็ได้หลายเติบแล้วตัดว่าอันเนาะใหญ่มาหน้าทง บางทีข่าวก็บ่สุกข่าวก็ตายนำก็มีพี่น้องเอ้ยมันเป็นหยังเป็นเพียไผลงนักคนก็ บ่ได้เกี่ยวก็มี บางคนก็บ่ได้เกี่ยวก็มีหน้าข้างๆข้างตัด นี่เป็ดฮะ พอดีพอได้พอกินน่ะนะนี่ ซึ่งสิจอเบิ่งใหญ่แล้วเด้เป็ดใหญ่แล้วเด้เป็ดเนาะ ปลาก็มีพี่น้องเอ้ย เกลืออาหารตรงนี้เป็ดแดนมากินก่อนนะ ไอ้บ่าวเรื่องหัวพี่น้องเอ้ยคันมีเงินมีค่า สื่อตะนางอ้อมแบบคือบ่าวสกลสื่อตะนางไก่หันมาอ้อมสูงโลด นี่ง่าย เขาก็บ่งามเขาก็บ่เป็นราคาปีนี้ก็ได้บางปีกายยัง หกพันสองร้อย ปีนี้เหลือ สี่พันห้าร้อย แทนที่ขึ้นแต่ละปีแต่ว่านี่ลง สนุกแต่พวกเฮ็ดกาแฟบ่ได้นาแลนาลำ อากาศมันดีเด้อยู่ปากซอง อันนี้บางทีหกหกโมงครึ่งตะเว้นขึ้นนะ สาวไห้สนะฮะสู้ นี่เขาตัดบ้าน หลายหลายเติบแล้ว เดี๋ยวเขาตัดแดดซ้ำหนึ่งก็สิไปหาพ่นขาวซอยเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยจังหน่อยหาพ่นก็ เขาสิว่ามาซอยได้เนาะ เจ้าซอยคอยคอยซอยเจ้าจนได้เอาอยู่นี่แหละ เขา เป็นทิศสองทิศพุ่นแหละมีแต่ให้ใหญ่ๆซ้ำเดินบาน ไปเนี่ยว่าสกลตัดข่าวกันพี่น้องเดี๋ยวไปพอกัน ต่อไปผมว่าว่าสกลสีหยังเนาะคลิปนี้ก็ขึ้นให้โจรให้ขโมยพี่น้องเอ้ย ทั้งพูดทั้งผู้ต้องใช้ถาหลักกินหน่อยนะ มันเป็นอาชีพของเขาเนี่ย บตีเขาเลยเนาะใหญ่พ่อใหญ่เห็นก็แล้ว มีสักวันหนึ่งเทวดาสิคล้ายหนาเขาดอกพี่น้องพวกขี้รักนี่เนาะนี่จักมือจักใด ตอนนี้ก็ ขึ้นนะพี่น้อง สิพ่นข่าวซอยเขาเนาะ ตัดได้น้อยหนึ่งบ่ได้เอาซ้ำให้นี่ เพราะว่ามันแปดโมงไงหากินข้าวเช้าแล้วสิพ่นข่าวซอยเขาจะ โอ้หน้าเขาเขามัดเลี้ยงเรียบร้อยก็ได้ ยังแต่ของบ่าวสกลนี่แหละ เขาก็กี่ได้กี่ได้ราคาก็แห้งลงโอ้ ตายแล้วไปพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันอยู่หมองพ่นข่าวพุ่นนะเนาะ ตอนนี้ก็ตัดภาพมาพี่น้องหลังจากขึ้นตัดตัดเขาเนาะหลายเวลาก็เลยมาพ่นเขาซอยเพิ่นนะพี่น้องเจ้าซอยคอยคอยคอยซอยเจ้าเนี่ยเนาะ มาพอดีเพิ่นกินข้าวเช้าเลยพอดีเด้อ พอดีว่าสกลมากินข้าวเช้าเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเบิ่งนำกันพี่น้องส่วนไหน อาหารหลักของเฮ็ดไทยเฮ็ดนาส่วงพ่นข้าวอิหยังนี่ก็ ต้มเป็ดต้มไก่นะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะว่าเมนูเป็นหยังหากบ่าวสกลเดาไว้บ่บ่ต้มเป็ดกับต้มไก่เลยเนาะ กับปิ้งซี้นหมูเนี่ยสามแนวนะพี่น้อง หากคันกินแกงหน่อไม้มันดีเลยเนาะแซ่บเลยแกงหน่อไม้ มาพอดีกินข้าวเลยแล้วนี่
บ่เลย ปีไรปีนั้นให้มาลาดนี่
มาพอดีกินข้าวเลยนะ มาพอกันอีกแล้วเนาะ
เอากินดิ
ฮักเอาไรมันแสบ
มันเสียเพราะว่าเอ้า
อ๋อคือว่าฮักเอามันครึ่ง
บ่
คนขาวพี่น้องของไทยแล้วนี่นะรถสไตล์แบบรถบัส
ยังไงแทงเนี่ย
<laughs> มากินต้มเป็ดต้มไก่ โอ้กองมันง่ายไหมเนาะเขาว่ากองหน่อย
โอ้ยก็ไม่อยากคนเลย
แล้วเบิดวันนี้เรื่องว่าจังไดยังเรื่องว่าเดี๋ยวครึ่งหนึ่ง
นี่ยังเดี๋ยวน้ำซ้ำตัวเห็นนี่เดี๋ยว
บ่ มันก็รีบคือกันกับของข่อยอยู่เหรอ
เดี๋ยว
ผู้นี้เลื่อนผู้นี้ หันหน้าเลื่อนหันนะ
เลื่อนบ่โฮมพุ่นบ่
ปีเดียวมันจะบ่แห้งมันบ่เปียกว่าอยู่นี่
ไปอยู่ในก็โฮมนี่ก่อนเอาลูก
อ่ะเดี๋ยวกินข้าวกันพี่น้องเบียกท่านเฮ็ดกินข้าวก่อนนะเนาะ อิหยังนี่โอ้อบอบเป็ด อ่าจะแซ่บดีอ่ะ
เฮ้ยจกเด้อ จะไปใส่บ่
ตีนมันได้ว่าสกุลมาก
ใส่ละสองข้ามมาเดี๋ยวเตะจกได้นี่สิวิน
แหงเอาไว้ทำกันเพิ่งยกกระผ่า
เอามา
บ้านนี่บ้านสกุลกับมาบ้าน
มาพี่ที่ไหนลูก
เออบางปีกายนี่ก็มาเนาะปีนี้ก็มา
ใส่ละบ่
เราข้าวมันจะจุกเนี่ยฮะนี่มั้ง
โอ้ยยินเป็นนะ บอกว่าหินบ่เป็น เอาใช่อ่ะ หมูก็หินบ่เป็นแน่ ไอ้หัวหน้าวันนี้
เอามาครับ
เอาอาป้อนไปป้อนไปเป่า
อืม แซ่บดีป่ะ
มาแม่สองคำ เอาล่ะเทนใครมาตดมาเต้นเด้อล่ะ
ว่าไปใส่
เอาล่ะ
เขาป้าเขาดู
มันไม่กินข้าวเลยโอ้ย
ตัดเข่าเว้ย
ป้าเขาป้าเหรอเขาป้า หาหน่อไม้เขาป้าเวอร์
อ่ามี
ตัดเข่าบ่ตัด
ไปเสียเรื่อง
ไปจะมาตัดบ่
เออ ว่างเข้ามากองเลย
กล้วย เอากล้วยมาที่ลาวกล้วยหัน
ไม่หรอก
เอาเลยนะ
มันกินกล้วย
โอ้ยกินน้ำเขา
อะไรเทน
เทนแม่เทนเท่าเท่าอะไรเราดีว่าแม่กินข้าวพ่อมึงเนี่ย
หมูไม่ล่ะหมู
พ่อมันอันนี้
พ่อมึงเนี่ยล่ะ
ไปอ่ะ
ทัดด้วยสิ
อะไรไปใส่บุตร
พยายามเบส
บ่สู้นะบ่นี่ มันบ่สู้หรอก
กินข้าวบ่มา
ว่าอย่างนั้น
มาสู่โลกมาก่อน
ไม่มาดู
เอาแล้วอ่ะนี่ไปกันหนี้กันเบิด
มักอากาศอากาศร้อนนะบ่เนาะ นี่พี่น้องเดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันนะ
เดี๋ยว
สตาร์ทเอาอีกเนาะโอ้ รุ่นสตาร์ทแล้วนี่เห็นบ่เป็นแดง โอ้ครับครับ ห้วยห้วย สตาร์ทเอาพี่น้อง ถือว่าเก้าก็ยังเก่าเนาะ จักว่านาสิเก่ายังเก่าอยู่ คนลงนี้แล้วเพื่อนบึบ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 แล้ว เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันมาสิได้จักสอบเนาะ ง่ายงองๆเลย ไปเดี๋ยวว่าสกลซอยเป็นก่อนพี่น้อง ตอนนี้ว่าสกลก็ขึ้นมายุ่นข่าวเรื่องพี่น้อง มากับมาซอยโอ้ย มาจากกองหน้าอะนะ เขาก็ได้ข่าวหกสอบ บรรยากาศได้ประมาณนี้ แต่กำลังขึ้น ตะเวนกำลังขึ้น ต้นก็มาซอยลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศน้ำกันเด้อ รถมันก็อยากซ่าแน่พี่น้องเพราะว่ารถมันเก่า มันคือรถบาลอนเนาะ รถบาลอนรถใหม่ เดี๋ยวมารอดูน้ำกันมาสิได้จักสอบเนาะ เพื่อนชี้ห้าสิบผมจะกองบางใหญ่มั้งดู กองใหญ่เป็นใหญ่ ผ่านไปสมุงนึงพี่น้องไล่ข่าวสิบปลายสอบเศร้าแล้วเนาะ ผู้ซอยกับมีไหน คนนี้เหรอ มา เอารถไทยมาใส่เอาเนี่ยพี่น้องคนเมื่อเฮือนเลยเนาะ ทางกันยากยากทางกันเลย นี่ก็วนเลยนี่ก็เลย โอ้ย มาจากของหน้าเพื่อนเนาะ บรรยากาศดีดีว่ะ ลมพัดแห้งกันแห้งฝนก็ได้ดี สิได้แล้วพี่น้องเมื่อไรข่าวสามสิบปลายสอบเนาะ ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องยังเหลือสี่หามัดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันมาหลายจักสอบ ตอนนี้เป็นข้าวเจ้าแล้วพี่น้อง ข้าวเจ้าเนาะนี่เด้เด้ นี่ พี่น้องเขาเอิ้นเมียนล้านเมียนล้านเนาะ เขามันตกมันที่ ต้องใส่ผ้าแพร่ มาดอกมาดอก มาเลิศมาเลิศ เรียบร้อยพี่น้อง เอาเพื่อนมายัดใส่ไปนี่เนาะ ตามตามเพื่อนเพื่อน ย่านเพื่อนงุยลงวะ เพิ่นบอกแล้วเพื่อนลงมาเพิ่น ย่านเพื่อนงุยใส่ หมดแล้วพี่น้องสำเร็จแล้วเนาะ เรียบร้อย เรียบร้อยเพิ่นก็ไปร้านตัวไม้แล้วบัดนี้
เรียกว่าเขาใจว่าเพื่อนโยนเพื่อนบอกว่าเพื่อนผู้ไทย เรื่องหัวใจคนอะไร
ย่านเพื่องโยนใส่รถ แล่นไปสิไปไหม้มาทางเพื่อง
เพื่อนเดียวนะเพื่อนเดียวนั่นคือลาลี
<laughs> แต่ย่านเพื่องโยนใส่เจ้าองค์หนึ่ง ได้ยักสอบได้ยักสอบ
หาสิบปลายเนาะ โคตรเหลือจะสอบ
นี่เลยพี่น้องใส่รถไถไปเนาะ เห็นป่ะ ใส่รถไถไปใส่รถไถไปก็ ครับเมื่อเนาะ ความหมายว่าใส่พร้อมกันเมื่อพร้อมกันรถมันค่าเฮาก็อยู่นะทางอันยากยากพี่น้องไอ้ทาง มองว่าสกลมาใหม่ไปเฮ็ดเทียงอยู่แถวนี้แหละ ตอนนี้ก็ได้แล้วพี่น้องทางยากยากเนาะ ขึ้นคลองอีกพี่น้องไอ้รถพ่นกันเนาะ ได้ข่าวหาสิบหกสอบ โอ้ต้อง เป็นถอยหลังมาอีกเนาะ ปกติเขาเที่ยวทางนี่มันเที่ยวอะไรมันล่มลาย
เที่ยวอะไร
มันล่มลายวะ
แน่แน่คอยบู๊ว่ามึงนึงนี่เกือบตายยังเลยคอยมาได้นี่แล้วเงิน
ไม่ยอมลงแล้วจานเป่าอยู่เนาะ <laughs> คือว่าเลย ตีโค้งเขาวงเวียน แห้งดีอ่ะ ไปเดี๋ยวมาสกลไปรถกันเนาะ ขึ้นคล่องแล้วพี่น้องย่างรถทางอีกสั้นๆอีกนะฮะ บาสกลมหานครับขึ้นเนาะย่านรถไทยมันย่านมันเตะนะ ฝุ่นรถต่อกันต่อคนกันอยู่เลย เขารถมีแต่ขบวนแห่เคยเขาขบวนเขามึงที่เขา ที่ก้นกันไปอยู่ บาสกลไปขั้นสุดท้ายนะรถมีหาขั้น คอยตัวนี้ยังสั้นพี่น้องเอ้ยคอยตั้งหนาเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะ รถไถหน้าเดินตามนี่เฮ็ดได้ทุกอย่าง ขึ้นมาไล่ต้นต้นไม้คอยสั้นๆขึ้นได้เบิดจะมีคนอยู่ เดี๋ยวเบิ่งคอยตัวนี้ คอยตัวนี้สั้นสั้น ก็เป็นรถไถหน้าเดินตามนี่พวกอาทีนี่ แห้งนะพี่น้อง เพราะว่าแถวทางล่างเขาใส่แต่อาทีเนาะ แบบโจมตาเนี่ย จักโจมตาหรือว่าของไทย
ยังอยู่ขามแล้วไป
แล้วบ่เข้าจะพ้น
เลย
ไปเลยไปเลยไปเลยตามภาคคนนี้ โอ้สมัยแห้งแต่คนพวกฮะโอ้เป็นนี่มาวนอีกแล้ว
แอนบ่แน่เนาะ
บ่ทั้งบ่แพงยังเนาะ
พี่กายละเอียดหัวละเซ่
เอาไปข้ามค่อยข้ามไม่
ครัวแหน่นเนาะ
หัวมันแหนนมันบ่คุ้ย แต่ผมตัวอยู่ไหน
ใช่จักมาแล้วพ่นเขา
โอ้ยจักจูเมลูกจักจู
อืม
มันมาบอกว่านี่ตัดเขาเลยแล้วก็
สมดี สมดี หาม ไปต่อรถขั้นไหนมาในเด้อขั้นสุดท้ายเด้อ รถไทยฮะ เดี๋ยวเบิ่งรถขั้นนี้บ่ได้อยู่แล้วพี่น้อง ทั้งขึ้นเลยแหล้ว เขาคือพ่นข่าว รถเป็นอหย่าง เออโหดเป็นโหดอ่ะ โอ้คักดีพี่น้องเลย ผมมีอยู่เนาะ ยังยัง ขั้นที่สองพี่น้องมันต้องถอยถอยเอาอีรังมันเนาะ ถอยเอาแห้งมันเนาะพี่น้องเพราะได้ทางขึ้นเนาะ หากมีภัยเกิดอุบัติเหตุได้พี่น้องเพื่อน ก็จะขึ้นสะดวกสบาย เออทวนไป รถเตียงนอนครับนี่ รถเตียงนอนนะฮะ ซิวเป็นซิวซุปเปอร์ลอยเนาะ บุเรน้อยเนี่ย คักกันนี้ คักคักคัก รถเฮา ถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อน ถอย
ใจลอยอยู่บ่ใจลอยอยู่บ่
ไปขับรถ
ไปอ๋อไปยังเบา
รถแล้วแห้งไหนรถพ่อแม่
เนี่ยกูพอตู้เอาตู้อยู่
มันจะมาสิทางเลย
โอ้ใช่ใจลอยใช่
นี่ร้อง เปลี่ยนเบิด
โอ้กินต้มยอมบ่ใช่วะ
สายพานหน้ามันไปไว้ไหน
ขาฝน ไปไปไป รถหาขั้นขั้นนั้นไปก่อนหมู่เนาะมาถาไป
โอ้ยท่านบอก
ไปเดี๋ยวไปพอกันทางเมื่อพี่น้อง ต้องหอดเพื่อนเด้อนะพี่น้องเนาะเพิ่นสิขายเด้อนี่พี่น้องโลนึงห้าพันเนาะขึ้นนะพี่น้องบางบาง บางบ้านมันซื้อนี่โลสี่พันห้ามันนี่ก็โลห้าพัน ขึ้นห้าร้อย เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวสกลจะจบไปเพียงสมีเด้อพี่น้องพอกันอีพีหน้าเนาะ ฝากไปติดตาม Facebook บ่าวสกลนี่เด้อพี่น้องเนาะเพราะว่า Facebook ก็สร้างได้ได้ได้พี่น้อง ซื้อ Facebook กันซื้อสกล เค เอ็ม เค เป็นตัวอังกฤษ ซื้อ YouTube กันบ่าวสกลคนมักม่วนเป็นตัวไทยเด้อ